สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวพุทธวจนะวันนี้เราก็ยังอยู่กับสกทาคามีนะคะ วันนี้ปราณจะอัญเชิญพระสูตรโลกคือสิ่งที่แตกสลายได้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญที่กล่าวกันว่าโลกโลกดังนี้อันว่าโลกมีได้ด้วยเหตุเพียงใดพระเจ้าค่ะ ภิกษุเพราะจะต้องแตกสลายเราจึงกล่าวว่าโลกก็อะไรเล่าจะต้องแตกสลาย ภิกษุตาแตกสลาย รูปแตกสลายจักจักษุวิญญาณแตกสลาย จักษุสัมผัสแตกสลาย แม้สุขเวทนาก็ดีทุกขเวทนาก็ดีหรืออทุกขมสุขเวทนา ที่เกิดขึ้นเพราะจักษุสัมผัสเป็นปัจจัยก็แตกสลาย ภิกษุหูแตกสลายเสียงแตกสลายโสตวิญญาณแตกสลาย โสตสัมผัสแตกสลายแม้สุขเวทนาทุกขเวทนาก็ดีหรืออทุกขมสุขเวทนา ที่เกิดขึ้นเพราะโสตสัมผัสเป็นปัจจัยก็แตกสลาย ภิกษุจมูกแตกสลายกลิ่นแตกสลายฆานวิญญาณแตกสลาย ฆานสัมผัสแตกสลายแม้สุขเวทนาก็ดีทุกขเวทนาก็ดีหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะฆานสัมผัสเป็นปัจจัย ก็แตกสลาย ภิกษุลิ้นแตกสลาย รสแตกสลายชิวหาวิญญาณแตกสลายชิวหาสัมผัสแตกสลายแม้สุขเวทนาก็ดีทุกขเวทนาก็ดีหรืออทุกขมสุขเวทนา ที่เกิดขึ้นเพราะชิวหาสัมผัสเป็นปัจจัยก็แตกสลาย ภิกษุกายแตกสลายโพธพะแตกสลาย กายวิญญาณแตกสลายกายสัมผัสแตกสลายแม้สุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะกายสัมผัสเป็นปัจจัยก็แตกสลาย ภิกษุใจแตกสลายธรรมแตกสลายมโนวิญญาณแตกสลายมโนสัมผัสแตกสลายแม้สุขเวทนาก็ดีทุกขเวทนาก็ดีหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัยก็แตกสลาย ภิกษุเพราะจะต้องแตกสลายเราจึงกล่าวว่าโลกดังนี้ นะคะจบแล้วนะคะ โลกก็คือการแตกสลาย สำหรับพระสูตรต่อๆไปนะคะก็ติดตามกันได้ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ